เพราะฉะนั้นข้าพระองค์รักพระบัญญัติของพระองค์ยิ่งกว่าทองคำยิ่งกว่าทองบริสุทธิ์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพรประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 2023 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้มาจากหนังสือ สร้างชีวิตสมรสของท่าน ซึ่งเขียนโดย อาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะคือ ความรักแบบไม่เห็นแก่ตัว คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ อาจารย์เปาโลนะคะเขียนในพระคัมภีร์ว่า ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าควรหนุนใจผู้ที่อายุน้อยกว่า ให้รักสามีของตน ในพระธรรมทิตัสบทที่ 2 ข้อที่ 4 ได้กล่าวไว้ว่า เพื่อเขาจะได้ฝึกสอนพวกผู้หญิงสาวๆให้รู้จักประมาณตนในการกินดื่มให้รักสามีและรักบุตรของตน พระคัมภีร์นะคะได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวของภรรยาต่อสามีว่า ภรรยาควรแสดงความรักความห่วงใย การเอาใจใส่ต่อครอบครัว และดูแลรับผิดชอบการงานทั้งในบ้านและนอกบ้านได้อย่างสมบูรณ์ ปัญหาสำคัญในสังคมปัจจุบันนะคะคือ คนส่วนใหญ่คิดว่าความรักเป็นเรื่องของความรู้สึก พระคัมภีร์นะคะกล่าวถึง ความหมายที่แท้จริงของความรักว่า ความรักคือความอดทนไม่อิจฉา ไม่หยิ่งผยองไม่เห็นแก่ตัว 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 7 ความรักคือการถ่อมตนและเห็นแก่ผู้ที่ตนรักมากกว่าตนเอง ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 4 กล่าวไว้ว่า อย่าทำสิ่งใดในทางทุ่มเถียงกันหรืออวดตัว แต่จงมีใจถ่อมถือว่าคนอื่นดีกว่าตัว อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 31 ข้อที่ 11 ได้กล่าวว่า จิตใจของสามีเธอก็วางใจในเธอ และสามีจะไม่ขาดกำไร คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ภรรยาทุกคนนะคะ ต้องการให้สามีของเธอเปิดเผยแสดงความรักและความจริงใจ มีความเต็มใจที่จะแบ่งปันความในใจกับเธอ โดยผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ มักไม่ได้คิดถึงความมั่นคง และความหวั่นไหวในใจของสามี แต่ความรักของภรรยานั้น จะมีอิทธิพลอย่างมากในการสร้างความไว้วางใจ และความเต็มใจ ที่จะเปิดเผยจุดอ่อนและข้อบกพร่อง การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตรงกันข้ามกับความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ หมายถึง การเป็นเนื้อเดียวกันทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตใจ และอารมณ์ความรู้สึก แต่ความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันนั้นนะคะ ทำลายความสัมพันธ์และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในครอบครัว ภรรยาที่มีลักษณะไม่เห็นแก่ตัวนั้นคือ ผู้ที่ปรารถนาจะตอบสนองความต้องการ และความจำเป็นของสามีก่อนตนเอง ดังนั้นนะคะ หากภรรยายังยึดถือสิทธิของตนเองจนติดเป็นนิสัย เขาจึงต้องสำรวจตนเองและขจัดสิ่งนี้ออกไป เพื่อที่จะสามารถแสดงความรักแบบไม่เห็นแก่ตัวต่อสามี และสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาได้ นะคะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงช่วยให้ลูกที่มีหัวใจที่ไม่เห็นแก่ตัว แต่จะรักและให้คนอื่นก่อนเสมอ ลูกอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้า อวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ